สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะพบกับคุณครูฟ้าวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้เราก็ยังเรียนอยู่ที่บ้านนะคะคุณครูก็วันนี้มาเสนอในเรื่อง พิมเสนมีการเปลี่ยนสถานะได้อย่างไรนะคะวันนี้ก็จะพานักเรียนทำการทดลองนะคะคุณครูก็สอนอยู่ที่บ้านนะคะนักเรียน ทีนี้ดูนะคะ เปิดหนังสือเรียนประกอบหน้าที่ 87 ค่ะ กิจกรรมที่ 1.3 พิมเสนมีการเปลี่ยนสถานะอย่างไรนะคะทำเป็นคิดเป็นทำกิจกรรมนี้เพื่อสังเกตและอธิบายการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนนะคะสิ่งที่เราต้องใช้แก้วพลาสติกใส นะคะ แก้วพลาสติกใส บีกเกอร์ขนาด 250 ml นะคะบีกเกอร์ขนาด 250 ml แผ่นกระดาษแข็งเจาะรูแผ่นกระดาษแข็งเจาะรูนะคะ ช้อนตักสารเดี๋ยวคุณครูจะเทเลยนะคะวันนี้ ลูกบาศก์2ลูกบาศก์เซนติเมตรกระป๋องทรายสำหรับดับไฟ ไม้ขีดไฟชุดตะเกียงแอลกอฮอล์นะคะครูเตรียมมาแล้วนะคะชุดตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมนะคะ พร้อมที่กั้นลมค่ะแล้วก็พิมเสนนะคะ พิมเสนทีนี้มาดูวิธีทำนะคะเราจะตัก ข้อที่1ตักพิมเสน5ช้อนเบอร์2นะคะใส่ลงไปคุณครูก็จะใส่ เท่าที่จะสามารถให้นักเรียนเห็นการเกิดปฏิกิริยานะคะข้อที่2นำกระดาษแข็งเจาะรูทำกระดาษแข็งเจาะรูปิดนะคะและเจาะรูไว้3 4 5 รูนะคะปิดข้อที่3ร่วมกับอภิปรายว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพิมเสนนะคะ ข้อที่4นำบีกเกอร์ที่ใส่พิมเสนไปให้ ความร้อนนะคะแล้วก็ข้อที่5ดับไฟสังเกตการเปลี่ยนแปลงในบีกเกอร์นะคะร่วมกันอภิปรายว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทีนี้เรามาทำการทดลองเลยนะคะ คุณครูจะเทพิมเสนลงไปในบีกเกอร์นี้ นะคะ ช่วงนี้เราก็ ต้องเรียนที่บ้านนะคะคุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ดูการทดลองของคุณครูด้วยนะคะพิมเสนลงไปแล้วนะคะแบ่งออกหน่อย ลงไปแล้วนะคะพิมเสนที่นักเรียนเห็นอยู่ในสถานะใดคะลูกพิมเสนอยู่ในสถานะ ของแข็งนะคะเป็นผงแบบนี้นะคะสถานะคือเป็นของแข็งนะคะไม่ใช่ของเหลวและแก๊สสารจะมี3สถานะนะคะ1ของแข็ง2ของเหลว3แก๊สนะคะทีนี้ พิมเสนที่นักเรียนเห็นอยู่ในสถานะอะไรคะลูก อยู่ในสถานะของแข็ง โอเค เก่งมาก ทีนี้นะคะ มาดูคุณครูจะให้พลังงานความร้อนกับพิมเสนนะคะ โดยการจุดไฟ นะคะ ให้พลังงานความร้อนนะคะ กับพิมเสน เจาะรูปิดนะคะ เรียนสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงยังไง ตอนนี้พิมเสนได้รับพลังงานความร้อน แล้วนะคะ สังเกตนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับของแข็งนะคะ ของแข็ง ได้รับพลังงานความร้อน จะเปลี่ยนสถานะ เป็นอะไร เราสังเกตนะคะ ของแข็งได้รับพลังงานความร้อน นักเรียนอย่าจับโดยตรงนะคะ สังเกตเห็นอะไรคะ ตอนนี้พิมเสนกำลังเริ่ม เห็นควันไหมคะลูก อยู่ในสถานะแก๊สแล้วตอนนี้นะคะ มีควันขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ดูตรง แก้วพลาสติกใสข้างบนนะคะ แล้วพิมเสนก็ กำลังหายไป แต่สสารไม่มีหายไปไหนนะคะ แค่เปลี่ยนสถานะนะคะ เปลี่ยนสถานะ ให้นักเรียนสังเกตไปสักครู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูไปหยิบ ที่คีบ สังเกตไปก่อนนะคะ
มาม่าจะจำดีมาก เดี๋ยวหนูไป
<laughs> นี่นะคะ ข้างล่างเป็นไงคะ พิมเสนเริ่มเปลี่ยนสถานะ จากของแข็งเป็นแก๊สนะคะ โดยไม่ได้เปลี่ยนเป็นของเหลวก่อนนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนเป็นของเหลวก่อน ตอนนี้เขาเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สเลยนะคะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สเลย โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อน เรียกการเปลี่ยนสถานะนี้ว่า การระเหิดนะคะ การระเหิด คำว่าการระเหิดนะคะ การเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊ส โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็น ของเหลวก่อน เรียกว่าการระเหิดนะคะ เดี๋ยวครูจะ ปิดไฟ
หนูดูมาม่าอยู่ไกลๆนะ
ค่ะ นะคะ คุณครูหยิบแป๊บหนึ่ง
มา
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เป็นแก๊สนะคะ <coughs> แก๊สกลิ่นฉุนนะคะ แก๊สมีกลิ่นฉุน เรียนสังเกตเห็นไหมคะ การเปลี่ยนสถานะของพิมเสน เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นแก๊สนะคะ โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนนะคะ เรียกการเปลี่ยนสถานะแบบนี้ว่าการระเหิดนะคะ ทีนี้มาดู นักเรียนมาดูการสรุปนะคะ ในหน้าที่ 89 ในหน้าที่ 89 กลิ่นฉุนนะคะ ค่อนข้างกลิ่นฉุน เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ กลิ่นฉุนถ้าใครไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะ ทีนี้มาดู เดี๋ยวรอให้มันเย็นตัวนะคะ ให้สูญเสียพลังงานความร้อนก่อนนะคะ โอเค ทีนี้เรามาอ่าน ความรู้ในหน้าที่ 89 นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้อ่านไปพร้อมกันนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะของพิมเสนนะคะ พิมเสนซึ่งมีสถานะเป็น
พิมพ์เส
ของแข็งค่ะ
ง
ของแข็ง เมื่อได้รับพลังงานความร้อนนะคะ เมื่อได้รับความร้อนจะเปลี่ยนเป็นไอ ของพิมเสน ซึ่งมีสถานะเป็นแก
ไอของพิมเส
๊
น
สนะคะ
แก๊ส
โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนนะคะ และเมื่อไอของพิมเสนเย็นลง หรือสูญเสียความร้อน จะเปลี่ยนกลับมาเป็นของแข็ง เห็นไหมคะ มีของแข็งเกาะอยู่ที่ขอบบีกเกอร์นะคะ
มีของแข็งกินด้วย
ค่ะ มีของแข็งจริงด้วยนะคะ เป็นของแข็งที่เป็นสารเดิมนะคะ ซึ่งมีสถานะสีเดิมนะคะ และกลิ่นเหมือนเดิม ของแข็งบางชนิดได้รับความร้อนจะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊ส โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อน เมื่อเย็นลงแก๊สนั้นจะเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งดังเดิมนะคะ เรียกการเปลี่ยนสถานะของของแข็งเป็นแก๊ส
เป็น
โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนว่าการระเหิด
การระเหิด
ถูกต้องค่ะ การระเหิด และเรียกการเปลี่ยนสถานะของแก๊สเป็นของแข็ง จากแก๊สเป็นของแข็งโดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนว่าการระเหิดกลับ
การระเหิดกับ
ถูกต้องค่ะ การระเหิดกลับ ทั้งการระเหิดและการระเหิดกลับ ไม่มีการเปลี่ยนเป็นสารใหม่ ยังเป็นสารเดิมนะคะ จึงเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ โอเคไหมคะ โอเค วันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนศึกษาหน้าที่ 89 และก็อ่านหนังสือหน้าที่ 91 นะคะ 91 การควบแน่นของไอน้ำนะคะ ว่านักเรียนเคยเข้าใจว่าน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเมื่อบริเวณที่อยู่ใกล้ๆน้ำแข็งที่มีไอนะคะ ที่มีไอความเย็นนะคะ สิ่งที่นักเรียนเห็นนะคะ ที่เป็นควันนะคะ เป็นอากาศที่อยู่รอบๆบริเวณนั้น อากาศอยู่รอบๆบริเวณนั้นไปกระทบกับความเย็นนะคะ จึงควบแน่นเป็นหยดน้ำ เป็นละอองน้ำนะคะ เขาเรียกว่าการควบแน่นของไอน้ำ
เพราะว่ามันพัด
ใช่ค่ะ
ลมมันพัดอยู่ข้างนอกอากาศเย็น
ใช่ อากาศมันพัดมาโดนความเย็นนะคะ ก็เลยเห็นเป็นควันๆนั่นเอง โอเคนะคะ ต่อไปนักเรียนอ่านหนังสือหน้า 92 และ 93 นะคะ ก็จะเข้าใจ ทีนี้มาดูในหนังสือเรียนหน้าที่ 94 นะคะ 94 เป็นการสรุปนะคะ เป็นการสรุปการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมกันนะคะ
สาร
ด้านบนค่ะ ด้านบนคือการได้รับความร้อน ด้านล่างคือสูญเสียความร้อน
รับความร้อน ความเย็น ความเย็น
หรือการได้รับความเย็นนะคะ แต่เราจะใช้คำว่าสูญเสียความร้อน โอเค เยี่ยมมากเลยนะคะ
ความเย็นหรือกับความร้อนก็ได้
มีการได้รับความร้อนแล้วก็สูญเสียความร้อน โอเคนะคะการสูญเสียความร้อนคือการได้รับความเย็นแต่เราจะใช้คำว่าสูญเสียความร้อนโอเคค่ะที่มาดูน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งซึ่งเขาอยู่ในสถานะของแข็งนะคะของแข็งได้รับความร้อนเปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวค่ะเรียกว่าการหลอมเหลว
ของเหลว ถ้ามันโดนน้ำมันก็จะกลายเป็นน้ำ
ถูกต้องเป็นน้ำคือของเหลวนะคะ ของแข็งคือน้ำแข็ง ได้รับความร้อนเปลี่ยนเป็นของเหลวเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะต่อไป ของเหลวหรือน้ำนะคะ ได้รับความร้อนจะเปลี่ยนสถานะเป็นแก๊สเป็นควันนะคะเป็นแก๊สเป็นอากาศนะคะ
แล้วก็มันจะเป็นควันออกมา
ใช่เขาเรียกการเปลี่ยนสถานะของเหลวไปเป็นแก๊สโดยได้รับความร้อนเรียกว่าการกลายเป็นไอ โอเคนะคะ
การกลายเป็นไอ
ถูกต้องค่ะการกลายเป็นไอ ต่อไป จากแก๊ส สูญเสียความร้อนจากที่เป็นแก๊สนะคะเป็นควันอากาศนะเขาสูญเสียความร้อนหรือเขาได้รับความเย็นนั่นแหละนะคะเขาก็จะเปลี่ยนจากแก๊สมาเป็นของเหลวเรียกว่า
ที่ลมมันพัดมาเรื่องนี้มันก็จะเป็นของเหลว
ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าการควบแน่นนะคะต่อไป ของเหลว สูญเสียความร้อน สูญเสียความร้อนหรือได้รับความเย็นเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ จึงกลายเป็นของแข็ง เหมือนที่คุณครูพาทดลองในเรื่องการเปลี่ยนน้ำผลไม้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะอันนี้จากของเหลวไปเป็นของแข็ง โดยการสูญเสียความร้อนเรียกว่าการแข็งตัวนะคะการแข็งตัว
การแข็ง
ต่อใช่ค่ะจากของแข็ง
ตัว
เปลี่ยนเป็นแก๊สเลยเหมือนที่คุณครูทดลองพิมเสนนะคะจากของแข็ง
การน้ำแข็งมันจะเป็นของแข็ง
ค่ะถูกต้องของแข็ง ได้รับพลังงานความร้อนเปลี่ยนเป็นแก๊สเลยโดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อน นะคะเรียกว่าการระเหิดนะคะการระเหิดต่อไป ถ้ากรณีแก๊ส สูญเสียความร้อนค่ะ
เพราะว่าน้ำแข็ง มันไม่ได้ละลายเร็ว
ถูกต้องน้ำแข็งไม่ได้ละลายเขาเรียกว่าการหลอมเห
เหลว
ลวโอเคค่ะ จากแก๊สนะคะพิมเสนเมื่อกี้เป็นแก๊สเป็นควันอยู่นะคะพอสูญเสียพลังงานความร้อนก็เปลี่ยนสถานะเป็น
เป็น
ของแข็ง
แข็ง
นะคะของแข็งที่ติดอยู่กับบีเกอร์คุณครูนี้นะคะ เรียกการเปลี่ยนสถานะ จากแก๊สสูญเสียความร้อนเป็นของแข็งเรียกว่าการระเหิดกลับ นะคะ
จะเหิมกะ
ค่ะการระเหิดกลับนั่นเองนะคะให้นักเรียนคัดสรุปนะคะคัดสรุปในเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารในหน้าที่ 93 ลงสมุดนะคะแล้วก็เขียนแบบแผนภาพกราฟสรุปนี้ลงในสมุดนะคะนักเรียนทำงานอยู่2หน้านะคะเป็นการสรุปบทเรียนในเรื่องการเปลี่ยนสถานะของสสารนะคะ
นี่มาม่าสอนหนูหรือสอนนักเรียนนี่
ค่ะสอนนักเรียนค่ะ นะคะคุณครู
แต่ทำไมมาม่าอ่านให้หนูตามด้วยอ่ะ
สอนที่บ้านนะคะก็จะมีเด็กน้อยมาช่วยสอนด้วยนะคะมีน้องไข่มุกมาช่วยสอนด้วย นะคะโอเคเจอกันใหม่นะคะในชั่วโมงหน้าคุณครูจะไปเรื่องการละลายนะคะการละลายเป็นยังไงนะคะเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะบ๊ายบาย
บายบาย